เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ อืมนี่พยายามจะเล่นฐานล่างเช็คช่วงล่างกันทั้งคู่แหละครับ และก็ตบด้วยหมัดซ้ายครับหนึ่งสองสาม นี่ครับ อ่าเธอมาฉันคืนครับ แล้วก็ซ้ายยาวๆครับ ไม่ธรรมดาครับโอ้โห
จังหวะวางซ้ายของโจนาธาน อะไรพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วถีบเกี่ยวได้คืนด้วยหมัดเจอหมัดสวนครับ เริ่มจะจับทางได้แล้วครับพยายามจะเจาะล่างไม่โดนแต่นี่ครับแม่เหมือนกับว่าเตะไปโดนหน้าแข้งแล้วตัวเองเจ็บนะครับ แต่วงในนี่ครับตีตีด้วยขวา โอ้วางซ้าย จังหวะวางซ้ายของโจนาธานครับ แม่แกเตะซ้ายแล้วต่อยขวานะครับ นี่ครับ เตะซ้ายแล้วต่อยขวาตลอดนะครับแล้วจังหวะเสียบดูครับเจอหมัดเหมือนกันครับ อ่า โอ้พยายามจะ back kick ครับทาเล่พยายามจะถีบเจอซ้ายเลยครับ แม่แกเตะน้ำกระจายเลยครับ อือหือแล้วนี่ก็พยายามจะ back kick นะครับ อือหือ แล้วจังหวะวางซ้ายของโจนาธานแล้วตบด้วยฮุกขวาครับ อ่า แล้วนี่ก็พยายามจะ back kick อีกครับ ยกนี้นี่แกใช้เยอะนะแต่เจอแข้งซ้ายเยอะอาลีเดี๋ยวดูนี่ครับโจนาธาน ทาเล่นั้นพยายามจะ back kick แล้ววิ่งเข้ามาเจาะล่าง โจนาธานวางซ้ายครับ เตะแล้วพยายามจะตบด้วยฮุกขวา ดูครับจังหวะวางซ้ายของแกครับแล้วดึงครับ ทิ้งด้วยหมัดโอ้โหแลกกันมันครับ แพ้ชนะ